ติดตามคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบอร์ดเกมไนท์แกะกล่องเกม
บอร์ดเกมไนท์แกะกล่องเก ม
เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้มีคนส่งเกมมาให้เราแกะอีกแล้วครับผมพี่มดคุณชยุทธครับนี่เลยจากเฟ
ครับ เฮ้ย
แน่กูเห็นมึงซ้อมอยู่ตั้งนาน มึงพูดให้ได้เดี๋ยวพูดได้
อ่ะ
จากแฟนเพจฟาดาวเกีย
อ่า
แฟนเพจฟาดาวเกียก็ส่งมาให้
ครับ
กับเกมนี้ที่มีชื่อว่า Moe Match
เอ
ขอบคุณครับ
้
ยังตามมาอีก
เออ
ไอทีมปรบมือนี่มันดีจริงๆนี่เขาบอกว่านี่เป็น
มา
A Moe Game of Matching
มันก็เป็นกล่องแบบ eco นะเนี่ยแนว eco นะเน้นแบบความเขาเรียกว่าธรรมชาติ
จริง
อ่าฮะ
งาน craft
งานครับนะฮะ
อืม
นี่ก็ดูนี่หน้ากล่องก็จะมีความโมเอะ
ครับ
ก็จะเป็นตัวอย่างการ์ดในเกม
นี่ เกมจากประเทศญี่ปุ่นเหรอครับ
รู้สึกจะเกมไทยนี่แหละฮะ
อ๋อเกมคน
อ๋อ
เกมคนไทย
ไทย
เป็นคนไทย
เลย สำหรับเด็ก13ขวบขึ้นไป
ครับ
ใช้เวลาเล่น 10-20 นาที
อืม
แล้วก็ใช้ผู้เล่น 2-4 คนเท่านั้นเอง
เล่นผ่าน
อ๋อ
Facebook และผ่าน LINE ด้วย
ไม่ใช่อันนี้ติดต่อเขา
อันนี้น่าจะเป็นข้อมูลว่า
อ๋อ
คือสอบถามข้อมูลได้ที่ทางนี้ไอประมาณนี้ประมาณนี้
อ่า
อ๋อนอกจากแฟนเพจมีไลน์ด้วยนะ
ครับผม
มีไลน์ด้วย
แอดฟาดเกีย
อ่า
อ่า คุณต้องแกะเลยอย่างเงี้ย
ต้องแกะแล้วล่ะ
ต้องแกะแล้วใช่ไหม
ต้องแกะแล้วล่ะ
อ่า
อ้าวงั้นมา
ดูว่าข้างในเป็นไงมันโอโมเอะสมชื่อหรือเปล่า
อืม
เออ
โมเอะนี่แม่ชินจังใช่ไหม
ทำไมวะ
นามิซาเอะ
อ๋อ
โทษ
เอาเรื่อง
โอเคแกะเลยแกะเลยแกะเลย
ครับอ้าวไม่เป็นอีกหมุนหน่อย
จ้า
แล้วก็เลื่อน
แหม
เออ
แล้วก็กรีดหน้ามัน
ปั๊บเจาะลงไป
ปึ๊บ
ปั๊บ
ปึ๊บ
แต่เหมือนกันทุกกล่องแม่งจะแน่นไปไหนโอ้โหก็จะออกมาได้แต่ละอันนี่
ครั้งแรกมันก็จะแน่นหน่อยฮะ
ครับผม
ฮะหลังๆก็จะหลวม
ใช่ใส่เข้าใส่ออกมันจะมีเรื่องของการเสียดสีไง
อ่าอ๋อ
อ๋อ ผมก็แนะนำให้ขมิบกล่องบ่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะได้แน่นจะได้คง
ๆจะได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
รูปไง
พยายามจับเข้ารูปกล่อง
เขาเรียกว่าบีบกล่องอ่าขมิบ
บีบกล่อง ความชื้นมันจะได้ไม่เข้าไปทำลายอุปกรณ์ภายใน
อ๋อนี่ไงมาแล้วโอ้โห
ครับผม โอ้โห
เฮ้ยข้างในโอเค
เฮ้ยข้างในน่าสนใจครับ
คุณดูนั่นไปผมดูนี่เอง
ได้ครับอันนี้ก็เป็นการ์ดนี่เห็นไหมโมเอะโมเอะ นี่
นี่ของผมก่อนจะแกะนั้น อันนี้เป็นเขาเรียกว่ารูปทั้งหมดที่มีในนี้เป็นแบบว่า artwork สวยงามเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยโอ้มี character หลากหลายมีชื่อมีอะไรอย่างนี้มีความสามารถบอกอีกด้านหนึ่งเป็นวิธีการเล่น
สมแล้ว เป็น Game of Matching เกมจับคู่การ์ด
อืม
นี่แหละก็เลยมีการ์ด2ชุดที่หน้าตาเหมือนกัน
ครับ
ชุดละ22ใบนี่เขาบอกว่าเป็นเกมจับคู่ที่ห้ามพลาดแห่งปี 2017 เลยทีเดียว
โห
เฮ้ย
เริ่มใบแรกมานี่ The Fool
อืม
นี่
เศษใจเหลือเหลือถ้าเธอยังพอเผื่อเอาไว้
เคยฟังกันไหมเพลงนี้ ผมบอกตรงๆผมไม่เคยฟัง โอ้มันเยอะอ่ะ
มันเยอะจริง
อ่า
มันเยอะแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะ
ๆใช่
แต่อาร์ตสวยนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวไอช่วงที่แบบพี่บอกว่า art สวยเนี่ยนะปุ๊บก็จะมีการ insert การเกลี่ยภาพนะก็จะเห็น art
อ่า
ก็จะ
สวยๆ
อ่า
และจริงๆที่เหมาะมากการแผ่เป็นครึ่งวงกลมนะ
ยังไงครับ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยลายทั้งหมดมันคือไพ่ทาโร่ครับอย่างเนี่ยอ่ะ The Fool อย่างเงี้ย The Magician อย่างเงี้ย
อ๋อทั้งหมดมันเป็น
มี Death
ชื่อในไพ่ทาโร่
ใช่ครับถ้าบอกว่าในการซื้อเกม
อ๋อ
Moe Match เนี่ยคุณจะได้ไพ่ทาโร่ไปอีก2เซตด้วย
โอ
ฮะสอง้อะไรนะ
2เซต
อ๋อก็ทำแจกหรือว่าไงครับคุณโย
เอาทำขายสิครับของแบบนี้
อ้อขายใช่ไหม
อืม
1กล่อง600บาทครับผม
สองกล่อง
1,200 บาทครับ
สามกล่อง
1,800 บาทครับ
โอ้โหคุณนี่เป๊ะมาก
โอ้
แต่นี่บอกก่อน600 บาทรวมส่ง EMS ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจนะครับผมดูปุ๊บเฮ้ยอยากได้อยากไปเล่นกัน inbox ไปที่แฟนเพจของฟาดาวเกียร์ว่ามาที่แฟนเพจบอร์ดเกมไนท์ก็ได้
ใน
ครับ
แฟนเพจเขาอาจจะมีวิธีการเล่นเราจะได้รู้ว่าเอ้ยมันสนุกยังไงนะเกมนี้มันจับคู่แล้วมันมีอะไรเพราะว่าแต่ละตัวมันจะมี ability
อ่า
มีความสามารถในการเล่นพลิกแพลงได้
ครับ
ครับผม
22 ตัวเนี่ยนะพี่
มี22ตัวเลย
มีความสามารถทุกตัว
ถูกต้อง
บ้าบอลแล้วเราจะจำความสามารถมันหมดยังไงเดี๋ยวพี่เนี่ยไม่มีบอกสักที่เลยนะเนี่ย
เออนั่นเลย
อ้าวตอนนี้เขากำลังพัฒนาอยู่
อ่า
อ๋อ
เขาจะมีพัฒนาให้สามารถใช้แอปพลิเคชัน
เฮ
เฮ้ย้
เอามือถือไปส่องปั๊บ
ย
ที่การ์ดแต่ละใบปุ๊บรูปโป๊จะขึ้นมา
อ่ะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อไม่จินตนาการกูจินไม่
โอ้
อ๋อ
คือเอามือถือไปส่อง
แค่
อ่า
อ่าฮะ
แล้วมันจะโชว์ความสามารถของแต่ละใบครับผมเขาเรียก้ว่าระบบ
เฮ ย
AR โอ้
อ๋อ
อักอะไรนะออกเต็กอะไรนะ
Augmented Reality
จะได้ไม่ต้องมาเปิดดูคู่มือว่าเฮ้ยไล่ดูว่าตัวนี้มันยังไงว่าความสามารถอะไรไม่ต้องแล้วทีนี้เรามีมือถือแล้วก็
เล่นคู่กับแอป
ใช่
สบายเลยคราวนี้
ใช่อันนี้เป็นความตั้งใจของเขาเลยว่าจะไม่เอาตัวหนังสือไปอยู่ใน artwork
น่าสนใจนะคือชอบความสวยงามของ artwork เนี่ยคนทำเนี่ยแหละ
เดี๋ยวคุณชอบความสวยงามหรือคุณชอบความแบบโมเอะของมัน
เออ
โอ้ผมชอบความโมเอะอยู่
อ่า
<laughs> มันก็โหมันก็สวยขนาดนี้นะปะโท
ใช่มันเป็นแบบสไตล์แบบถ้าสาวแบบชอบแบบสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยจะชอบถ้าคุณอยากได้แบบเดทไปเดทกับผู้หญิงหกมืออย่างเงี้ยคุณก็
อ่า เดี๋ยว
โทษนะฮะผู้หญิงนี่ผู้หญิงหรือเจ้าแม่กวนอิมฮะ
โอ้โห
Wheel of Fortune
คือ2มือผมก็น่ากลัวแล้วนะ6มือ
เพิ่มความหลากหลายชีวิตจะได้ตื่นเต้น
แต่ที่ผมบอกนิดนึงนอกเหนือจากใน Facebook Fanpage ของ f a d a Gear หรือว่าทางแฟนเพจบอร์ดเกมไนท์แล้วนะฮะยังสามารถไปสอบถามได้นะครับผมที่ร้าน It's Your Turn Board Game Cafe
ใกล้ๆกับBTS Bearing
หรือว่าอีกร้านหนึ่งครับไปที่ Turn the Tables Board Game Cafe ก็ได้
อ๋อใกล้ๆอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
แต่ทีนี้ผมบอกก่อน
เฮ้ยมีอะไร
ใครที่แบบดูตอนนี้นะฮะกับบอร์ดเกมไนท์แกะกล่องเกมเนี่ยถ้าเกิดดูแล้วสนใจอยากได้กล่องละ600สามารถ pre-order ได้นะครับผมเพราะว่าจะมีการ์ด promo พิเศษครับ3ตัวละครอีก3คู่แบบนี้
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ใครใส่ CG วะ
โอ้ยก่อนได้เขาใส่ CG กันเลยทีเดียวเชียว
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่า pre-order มาเนี่ยส่งนะครับวันที่16สิงหาคม
นี่ก็คือบอร์ดเกมไนท์แกะกล่องเกมประจำอะไรวะ
สัปดาห์
นี้
และนี่ก็คือบอร์ดเกมไนท์ก็ทุย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น และนี่ก็คือบอร์ดเกมไนท์แกะกล่องเกมในสัปดาห์นี้ครับผมและครั้งหน้าเราจะแกะเกมอะไรก็ต้องรอติดตามชมกันในรายการบอร์ดเกมไนท์แกะกล่องเกมอย่าลืมนะครับบอร์ดเกมไนท์เพราะใครๆก็เล่นบอร์ดเกมสวัสดีครับ
ใครอยากจะส่งเกมมาให้แกะอีกก็ส่งมาได้เรื่อยๆนะครับหรือติดต่อทางอะไรนะ inbox
inbox
ครับผม
หรือจะมาหาเราโดยตรงเลย
ได้
นะ
ครับผม
โอเคไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม โอ้นี่ร้องเพลงเพราะนะ
อะไรครับ
The Sun ใจ
สู้หรือเปล่ากำลังจะร้องอีกเพลงหนึ่ง
ไหวไหมพวกมึงเนี่ยไหว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
แม่งคอก็ไม่ค่อยดีเสือกเลือกเพลงซะยากเลย
กูจะร้องมันง่ายเกินไปใช่ไหม
โอ้เพลงมึงยากกว่ากูอีก ไปแล้ว
สวัสดีครับ